ต้องเร่งมือแข่งกับเวลา เพราะยิ่งสายแดดยิ่งร้อนก็จะงมแห้วได้ไม่เยอะ ชาวบ้านชุมชนวังยาง อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรี เลยมักจะรวมตัวกันมาที่นาแห้ว ตั้งแต่กลางคืนหรือเช้ามืด จนกลายเป็นกิจวัตรและภาพที่คุ้นตาของคนในชุมชน สองมือต้องแข็งแรง สายตาก็ต้องไว เพราะหัวแห้วที่ต้องการจะซ่อนอยู่ในดินเหนียวปนทราย ที่เป็นชุดดินชัยนาท มีความอุดมสมบูรณ์เหมาะกับการปลูกแห้ว ทำให้ที่บ้านวังยาง ปลูกแห้วโดยเฉพาะแห้วพันธุ์จีนได้เยอะ ชาวบ้านจะเพาะพันธุ์แห้วในขี้เถ้าก่อนประมาณ1เดือน จากนั้นจึงนำมาดำลงในนา แล้วรออีกประมาณ 6-8 เดือน แห้วก็จะโตเต็มที่พร้อมให้เก็บผลผลิต ซึ่งในระหว่างที่ปลูกก็ต้องคอยใส่ใจเรื่องน้ำ เพราะถ้าน้ำถึงดินไม่แข็ง แห้วก็จะโตไวและหัวใหญ่ ได้น้ำหนักและเนื้อ ที่จะกินสดก็อร่อย หรือจะแปรรูปก็ได้
การดำนี่ก็มีหลายขั้นตอนก็คือ จะเป็นเดือนช่วงเดือน3เดือน4เดือน5เนี่ยนะคะในระยะที่เรา ดำเนี่ยจะต้องมี กี่เมตรกี่เซนอะไรอย่างเงี้ยมา50เซน100เซนอะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่ความถี่ห่างคือถ้าชอบความถี่ก็50เซนแห้วมันก็จะแตกทึ่งกันไวนะคะ แล้วก็มันจะเต็มไวสุพรรณนี่จะมีที่วังยางที่เดียวเท่านั้นแห้วอ่ะ จ้ะ เพราะว่าที่อื่นนี่มันไม่ค่อยได้ไงแบบสภาพน้ำอะไรเงี้ยไม่ค่อย เพียงพอสำหรับใช้เพราะว่าแห้วนี่มันจะมีกำหนด 6-8 เดือนนะคะ มันไม่เหมือนข้าวค่ะ
เริ่มแรกเนี่ยเขาเอามาทำเป็นสมุนไพร เพราะว่าแห้วเนี่ยมีคุณสมบัติในเรื่องของมีฤทธิ์เย็นและมีคุณสมบัติทางยาก็เลยเอามาเข้าสมุนไพรต่อมาก็เหลือจากเข้าสมุนไพรก็ลองเอามาชำลองปลูกดูขึ้นแล้วแตกหน่อออกหัว พอออกหัวปั๊บเนี่ยก็เหมือนว่ามีคนมาเอาไปกินเกิดความอร่อยก็เลยปลูกไว้กินกัน จากกินกันก็ กระจายไปทั่วก็เริ่มที่จะทำไปเรื่องของธุรกิจเพราะว่ามันอร่อยมากก็เลยทำปลูกแล้วก็ทำเป็นอาชีพ นาแห้ว
ปอกแห้วดูเหมือนจะง่ายแต่ก็ไม่ง่ายนะคะ ต้องใช้ความชำนาญและก็ความคล่องพอสมควรเลยค่ะ เพราะว่าบางทีก็อาจจะเจอแห้วที่มีเปลือกแข็งได้ อย่างวันนี้ค่ะเรามาเจอตัวจริงเรื่องแห้วเลยที่ไม่ใช่แค่ปอกเก่งแต่ยังทำมาหมดแล้วค่ะ ตั้งแต่การเพาะการปลูกการงมจนมาถึงการปอกเนี่ยแหละค่ะ ปลูกแห้วมากี่ปีแล้วคะ
อ๋อที่ปอกนั่นแหละ
ปอกมากี่ปีแล้ว
หลายปีแล้วนะ
หลายปีแล้วสนุกไหมคะ
หลายปีนะ
สนุกไหม
ก็สนุกมั้งไม่สนุกมั้ง
<laughs> สนุกมากไม่สนุกมากเนาะ งมแห้วเสร็จก็ส่งต่อมาที่แผนกปอกเปลือก โดยจะต้องหั่นช่วงหัวท้ายของแห้วออกก่อน แล้วค่อยปอกเปลือกสีดำออกให้หมด จนได้เนื้อแห้วสีขาวสวย ซึ่งคุณตาแนบมือปอกแห้ววัยเก่าเล่าว่า จะให้ไปดำกับงมแห้วเหมือนแต่ก่อนคงไม่ไหว แต่ถ้าปอกแห้วยังทำได้สบาย เพราะนอกจากเป็นรายได้เสริม ก็ยังเป็นกิจกรรมที่ทำให้ผู้สูงวัยในชุมชนไม่เหงาด้วย ปอกเสร็จก็นำไปล้างน้ำให้สะอาด แห้วศรีประจันก็พร้อมกินและแปรรูป หนึ่งในนั้นคือกิมจิแห้ว ที่ชุมชนวังยางร่วมทำวิจัยกับมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมตั้งแต่ปี 2559 โดยจะนำแห้วมาหั่นเป็นแผ่นบางๆ แล้วนำไปต้มให้สุก จากนั้นคลุกเคล้ากับขิง หอมใหญ่ กระเทียมที่ปั่นละเอียด กับเนื้อแอปเปิลปั่นเพิ่มความหวาน และใส่แป้งข้าวเหนียวเพิ่มความเปรี้ยว ตามด้วยเกลือกับพริกเกาหลีแบบป่นหยาบ เติมผักกาดขาว แครอท ต้นหอมเพิ่มสีสัน ผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ทิ้งไว้ 48 ชั่วโมง ก็จะได้กิมจิแห้วรสอร่อย โดยเฉพาะความกรอบจากเนื้อแห้วที่เข้ากับความเป็นกิมจิได้ลงตัว
แห้วเนี่ยมีคุณสมบัติสดใหม่เนี่ยจะกรุบจะกรอบกินแล้วเหมือนผักทั่วไปเลยก็คือมาแทนหัวไชเท้าได้เลยนะแทนผักกาดได้เลยเพราะว่ากรุบกรอบแล้วก็ของเขาเนี่ยมี รสชาติที่สัมผัสได้วิจัยทดลองว่าถูกปากไหมก็มีการเปลี่ยนแปลงรสชาติ มีการคนไทยชอบรสแบบไหน แต่ยังไม่ลืมรากเหง้าของรสอาหารต่างชาติแล้วก็เอามาปรุงแต่งให้เป็นรสชาติของคนไทยเพราะคนไทยเนี่ยอาจจะกินรสชาติที่เข้มข้นนิดนึงก็ได้รสชาติของคนไทย
คนบ้านวังยางอำเภอศรีประจันยกให้แห้วเป็นพืชมหัศจรรย์ของชุมชนและจังหวัด เพราะปลูกได้ตลอดทั้งปีและได้ผลดี เป็นทั้งวัตถุดิบคู่ครัวและรายได้ให้คนในชุมชน ทั้งจากการส่งขายแบบสดและการแปรรูปที่สามารถทำได้หลากหลาย เช่นน้ำพริก ไข่มุก เฟรนช์ฟราย ไวน์ แป้งแห้ว แห้วดองขิง และยังได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นสินค้า GI หรือสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ของจังหวัดสุพรรณบุรี วรรณิตา วิมลเกต ThaiPBS รายงาน